Today we'll be receiving a pin from Princess Sirindhorn, and it is really my pleasure to be here, and it is really exciting to be experiencing this kind of stuff.
จากกระดาษนี่ที่มันมีมูลค่าเราก็มาทำให้เกิดมูลค่า
And I wanted to tell you that donating blood seems hard or seems scary, but anyway, donating blood to other people really gives you a big opportunity to help each other. Hand in hand together, the people of the world can make this world a better world.
แอ่งล่ำขา
เป็นไรครับ กลัวเลือด
น้ำมืดมองอะไรไม่เห็นเลย
รายการที่สวทน่านครับผม
ไปทางนู้น เฮ้ย ไม่ไป
เป็นยังไงมาจังหวัดน่านครั้งแรกเอาถามอย่างนี้ก่อน
บ๊ายบายนะ
International มีน้องกวินตรา
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำโฮมสเตย์ ครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินขึ้นวังศิลาแลงนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน ครับสนุกครับไม่เหนื่อยเลยครับจาก ฟาร์มเห็ดนะครับมาที่เนี่ย สองโลเอง
ตอนนี้เราอยู่ที่คุ้มเจ้าหมัดคำค่ะซึ่งเป็นธิดาองค์สุดท้ายของ
ของเจ้าผู้ครองนครเมือง
อันนี้คือเขาเรียกว่าขันโตกนะคะ
เออ
อาหารก็อร่อยมากใช่ไหม
ใช่เลยครับผม
ลำแต่แต่เจ้า
นี่ก็คือร้านขายผ้าที่ดังที่สุดในจังหวัดน่านนะครับ